อย่าลองแน่มอนโดนกูยาว
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยพี่โดนผมแล้ว
<laughs> เหี้ย ปะภาพไปหนึ่ง
พี่ลงพี่ติวติวพี่เจ็ดเยอะๆพี่พี่ลง
โอ้โห พี่เจมันบอกพี่กากอ่ะ
พี่ลงพี่พี่ลงติวพี่เจ็ดเยอะๆพี่
ได้ไอ้เหี้ยนี่ดูหมิ่นนะเอาดิมาดิมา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 
มันบอกพี่กากจัดอ่ะพี่เจ
มามามาไอสัตว์
โอ้ดำอ่ะ โดนกูพุ่งดิมึงไอ้มอน โดนกูพุ่งไอ้สัตว์
นี่อ่ะนี่
นี่ไงเฮียอะไรนี่ไงเนี่ยเพื่อนมึงตายเนี่ยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ
อ่ะต่อยดิมึงต่อยอ่ะ อ่ะมึงต่อย อย่าร้องไอ้มอนมึงอย่าร้องไอ้สัตว์มึงอย่าร้องอ่ะ
เฮ้ย พี่ลงพี่พี่ลงพี่
กูยืนดูอ่ะเอาดิ
อ่ะ
อย่าร้องไอ้มอน
เอามากินมาฟังมึงก็เราไม่พักอ่ะเชี่ยมึงก็ตลกพวกกูขำไม่พักว่ะคุยพวกมึงกระจอกเชี่ยเดี๋ยวดูกูซัดมันกูโคตรจะหลวดเชี่ยกูพวกมึงยับเห็นมึงฝึกกันหนักแต่ไม่ได้ตึงขึ้นเลยปากมึงโคตรจะดีแต่ฝีมือไม่เท่าเลยโมไว้ซะเยอะแต่มึงก็อ่อนเช่นเคยเชี่ยปากมึงโคตรจะเก่งกูไม่เห็นหน้ามึงเลยไว้มันกูเพลงกับเพชรได้เชี่ยมึงเหรอเช็คอ่ะเชี่ยพวกมึงกระจอกไม่โคตรกระจอกตรงไหนที่เช็คอ่ะเชี่ยกูโคตรจะโหดต่อยเพราะมึงระเบิดเชี่ยตรงไหนจะนอนเดี๋ยวกูจะซัดให้ไม่ได้เกิดเชี่ยกูโคตรจะเฟี้ยวมากกว่าฮอกคลายเชี่ยแม่งไม่เห็นจะเลี้ยวอ่ะเชี่ยกูโคตรจะเรียวดาวไทเนียกูโคตรจะเรียวอ่ะแต่กูสูงสัตว์เพราะว่ากูคือเว้นจะเฟลไอ้เชี่ย
อย่าร้องไอ้มอนไอ้สัตว์ เป็นไงมึง ติวไงให้กูติวไง ให้กูติว
ต่อยพังอ่ะไอ้เหี้ย